ลงเลยลงเลย
เปลี่ยนดาบดาบนี้ไม่ไหวแล้วดาบนี้หัก ไม่ได้ไม่ได้ ดาบนี้เล่นอันตราย
การฝึกซ้อมยุทธศาสตร์ตา รูปแบบของเดดลิง
ตีไม่เข้าพี่ไม่ยอมเข้า เข้าตัวไหนตัวไหนที่กินตัวไหน
นับเวลาถ้าตายไปแล้วก็จะนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็เข้าใหม่
แล้วจะดึงไม่ถนัด
แปด เก้าสิบ
มีลูกบอกด้วย นอนเที่ยงเดียว ไม่ทำไรเลย
หนึ่ง สอง อย่ามา สาม อย่ามา สี่ ห้า หก เจ็ด
มันเอามีดสั้นกระโดดหันคอ มีมีดสั้นกระโดดหันคอเนี่ย
เกมนี้หันหลังไม่ได้นะครับอย่างหวาดระแวง
ห้า หก เจ็ด แปด เอสซินเนี่ย เก้า สิบ ตายเป็นร้อยตัวแล้วเนี่ยเกิดเป็นร้อยชาติแล้ว
เจ็ด แปด เก้า สิบเข้านะ
จะมีจะมีขี้โกงอยู่คนครับขี้โกงเนี่ยอย่างยาว
ตายไปแล้วพี่ เสียบรอย โอ้อะไรวะ โอ้มีดสั้นต่างหลัง ตายทุกทีเลยไม่คุ้มเลยเนี่ย
อ้าว เอ้ยหนอนแดงแล้วกู
สามสองหนึ่ง
โอ้ยนี่ปล่อยให้หนอนกินอยู่คนนึงอ่ะ <laughs> หนอนอยู่ไม่ต้องเขาไม่ทำอะไรเลยขาขาดขาขาดไปไหนไม่ได้เขาไม่มีใครสนใจนะครับตอนนี้ อันนี้ปล่อยปล่อยให้นั่งเน่าไปเรื่อยๆ เห็นผมผมจะฆ่าตัวตายนะครับถ้านั่งอยู่กัน
นี่คือสัญลักษณ์ของการออกนะครับนี่คือสัญลักษณ์ของการออกนะครับ แล้วนับสิบเข้าไปนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเดี๋ยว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 แปด เก้าสิบมาแล้วจ้า
เล่นกันฮาๆไปงั้นเลยครับวันนี้เครียดแล้ว
เงียบ